การปู
เจริญพร
สวัสดีกลางเดึกมื้อนี้เป็นไงเนาะ
เลขไงมันสิเป็น ตัวเก่าแหละแต่ว่ามันสิเป็นแต่หลักร้อย เลขไงก็ได้
มันสิเป็นเลขหลักร้อยติปู่
502
โอ้สิเปลี่ยนเส้น
ผมมักอยู่เด้อว่ามักอยู่ขึ้นมักมันปู่อยู่ 502นี่
เลขใหญ่สิเปลี่ยนเป็นหลักร้อยเป็น 502
คือว่ามันสิมาเปลี่ยนกับอันที่พศปู่เกิด
เนี่ย
2502นี่
2502 2502มันก็ออก25มันออกเยอะ เด็กน้อยเลย225เลยมันบอก นี่
นี่พศเราเกิดนี่
อ๋อเป็นพศเกิดปู
มันก็36 กัน
เป็นพศปู่เกิด
พศเกิดเล่น
ว่านี่อายุปีเพิ่นนี่63
อืม
63
ก็ซื้อ63ก็36ไว้จังซี่นะ
อืม
นั่น ยังสั้นทำแบบนี้ มันนี่ก็ออกข้างน้อยอยู่นะ36นะ ข้างน้อย วันนี้อย่างนี้เลข นี้อย่างนี้
แต่ว่าที่จริงตามแต่ปู่ปล่อยถ้าปล่อยเลขมาหั่นถ้าพูดมา ปู่ฝันดีบ่หรือว่ามี ผู้มันว่าย่ำบ่คือจังไดซั่นนี่
ก็ฟันดีนะ ก็ฟันดีนะ ก็พวกฟันดีก็มันนั่นนะเขามาย่ำ02นี่เด้มาย่ำแต่ว่า3663นี่บ่ย่ำบ่แต่02นี่ย่ำดู
บ่ย่ำเลยบ่ เรียกว่าย่ำดูอยู่
เนี่ยหาก็เห็นดูได้หานี่
อืม
หาก็เห็นดู มันสิเป็น502นั่นน่ะ
ปู่อย่ายันว่ามันหลายตัวเด้อ อันตัวใดฟังก่อนว่าหั่น
เขาก็ยังบอกอยู่ว่า102มันแดงอยู่อย่างนั้น
มันครึ่งวันว่าหั่นนี่มันเสียหลักนะปู่ <laughs> เนาะเนาะ08 038
กับ76 นี่นะ76มันก็แดงบอก
8008ได้300ก็ได้ มาเรียกเล่าโอ้ย แต่วันนี้พยายามเลยปู่คันมันออกคันว่าปู่ฝันว่าตัวนั้นสั่น สิเป็นเลขเล่าเด้อสิเป็นเลขยังไงแต่ว่าความฝันตัวนี้ มันมีความหมายคือว่าให้เป็นเลขไทยๆนำปู่ว่าหรอก
มันนี่แหละขึ้นมือธรรมดามันสิเหลืออีก3 มื้อมันสิอยู่แต่ใดมันคือจักแรงนะ
ค่ะ
ครับ
จักแรง
อืม
มันตัวใดสิอยู่นะ
ได้สิอยู่บ่อยู่เนาะ
ค่ะ
แม่น3 มื้อได้เขาจะ
ถ้าได้ 3มื้อนี่ปู่อาจสิฮู้
แม่นมืออื่นมือแรงนี่ล่ะ
ค่ะ
คือสิได้มือเช้าเครื่องจักรนะว่ามันตัวใดสิอยู่แท้
มื้อค่อยรอค่อยเนาะรอค่อยว่าปู่สิฝันได้มื้อเลี้ยง
แต่ว่าตัวนี้ก็ฟันธงไว้แล้วล่ะนี่
ค่ะ
คือว่าฟันธง02เลยไป
02ฟันธงแล้วเนาะปูเนาะ
ฟันธงเรียนบ่
ฟันธงเลย02บอก
502 402 802 902ก็มาไปเห็นบ่
02
ตามหลักร้อยมา
ก็มันมาได้แต่ จิตคนบอกจิตบอก02เนาะที่แรก
อืม
เรียกว่ามันที่นี่มันเคยเป็นมันเคยออกแล้วท่านบอกมา
ปูฟัน02ฟันธงนี่บนคือล่างปู
บน
บนเนาะปูเนาะ
บ่มีราง
อืม
คือ76ตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
บ่ได้นั่น มีรอบเด็กเนาะรอบเด็ก
เหมือนรอบเดือกมินได้ปู
เดินเป็นกลมมาแล้วเนาะคนกวนก็เลย
ปูกะฝากบอก FC ทั้งผ่านช่องอะไรปู
บอกอยู่ก็บอกกับว่าฟังเนาะ บอกว่าอย่าง โทษกันอยากโทษมาโทษมาตัดเว้นใครอยู่
ก็มาส่ง6 โมงแลง
ค่ะ
ครับกันไกลนั่นก็ หรือว่าปูนี่เขา
สวดซึ่งสวดมนต์ซึ่ง
พักแล้วหรือว่าเขาจิตสงพ้นบำเพ็ญภาวนาศีล พี่น้องก็คือสิ พ่อเข้าใจเนาะครับเนาะก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาติดตามแล้วก็ ฮู้ว่าเวลาพระหรือว่าพระปูเพิ่นเขา จำวัด เนาะก็ อย่าโทษเด้ออย่าโทรหาเพิ่นเด้อขอร้องทุกท่านทุกคน
คนว่าวันนั้น4 ทุ่มยังโทรมาเนาะ
4 ทุ่มก็โทรมา3 ทุ่มก็โทรมาสิมันก็เป็นการรบกวนปู่เขานั่งสมาธิอยู่เสียงโทรศัพท์มันก็ เป็นรบกวนก็เลยเป็นอันบ่ดีหรือว่า จิตตก
เป็นบาปเด้ที่บอกให้บาปเด้
มันเป็นถึงสิเป็นกรรมเป็นบาปเพิ่นว่าซั่น
บาปเด้เนี่ยข่อยนั่งสมาธิ
เพราะฉะนั้นแถวก็
มันบ่คือหานิกาย
อดใจรอว่ายามมื้อเช้าไปโทรหาปู่เนาะแม่นบ่
บอกท่านโดดบอกว่าหานิกายกับธรรมยุทธ์บ่คือกัน เพิ่นมีการภาวนา ยามแลง
แต่ว่าส่วนเลข76เป็นในปู่ ได้ฝันบ่ได้ย้ำบ่ฮู้อยู่ไหน
76กับฟัน 76นี่บ่จำแต่ว่าเห็นตัวแดงซื้อรถตัวแดง
อ๋อแต่ว่าเห็นตัวแดงมาซะที่แรกแล้วเนาะ
แม่นบ่ต้องไปตัวอื่นดอกนี่ว่าตัวเดียวเลขล่าง
76กับล่างคือเก่าเนาะปูเนาะ
ตัวนี้ก็
ส่วน936นี่ คือสิบ่แม่นดอกมันเก่าเนาะแม่นบ่
เอาไว้คือเก่าเหรอเอาไว้คือเก่า
แต่เอาไว้คือเก่าแต่ว่าก็
ตัวบ่ค่อยบ่เน้นเนาะตัวบ่เน้นก็คือ
บอกเพื่อบ่เน้น
เน้นคือเน้น02มันสิไปมีหา มาแก้มนะเพราะว่า
ถ้า
เห็นท่านหา
ถ้ารักร้อยก็เป็นหาแม่นบ่ปู
502มันงามอยู่เด้
ค่ะ
ไอ้คนนึงไม่ได้บาดหาเนาะ
เออ
ค่ะ
คืออยู่แต่ว่าคืออยู่ดอกปู
502บ่ออกตัวไหนเด้หาเลข502เนาะ
502 502
เขาก็บอกว่าเลข02นี่บ่ออก นั่นเลยเด้อออก10 ปีแล้วบัดนี้มันสิออก
ในความฝันปูบ่
แม่น
มันจังได๋
นี่
แล้วก็ฝันปูนี่ฝันว่าแนวค่อยได้102
ผมฝัน
502เลย
เอากันนี่ มันก็บอกแต่ต้องหมดเลย02หานี่
ตั้งแต่นั้นว่าเลขบัญชีมันบ่ปู
แม่น ที่มากก็มาเห็นตัวนี่เด้
บัดนี้เลยมันได้มิดบ่ได้บ่
มันมีเป็นตัวนี่แหละ
หลังๆมานี่ มันนี่เห็นเป็นโตบัด
ตัวกระแดงแล้วมันก็เฮ็ดเป็นว่าเฮาสิเปิดเด็กเล่ามันบ่ออกเด้ มันบ่ออกหาน้อยอีกเด้บัดนี้
โอ้เนาะ
มันนี่ยังบ่ออกอีกเด้บ่
ค่ะ
ออกอีก ซุ่มข่อยบอกออกไปนี่ออกเบิดกูตัวนี่เด้
นี่ออกเนาะปูเนาะ
36ก็ออก 39ก็ออก93ก็ออกนี่
นี่ก็ออก ออก
02ก็ออก
26 36 02
นี่ออกเบิดทุกตัว
บัดนี้จากนี้ไปหาสามมื้อนี่
บ่แม่นสามมื้อแล้วมื้อแลงนี่แล้ว
ปู่พยายามเน้นเนาะเน้นเลขนี้เฮาเนาะมันเนาะ
เด็กนี่
ส่วนฮานอยส่วนลาวก็
บ่ นี่คือเก่าน่ะ
นอกไป ต่างหากส่วนที่ฝันส่วนนิมิตก็ให้ปู่ว่าไป
เอาได้คือเก่าแล้ว
แต่ว่าส่วนเลขใหญ่ก็
แต่ว่าเลขไงมันอยู่แล้วนะ
ให้ปู่นิมิตเอาว่าเลขใหญ่เด้อเมื่อใดสิมาตัวใดสิมาก็มาบอก ภายใน3มื้อให้ปู่ว่าอย่าให้รถ
ยังว่าบ่หนีดอกเลยกัน02คือว่าสิอยู่แล้ว
ย้ำเนาะถือว่าย้ำเน้นไปเลยนั่นบ่ปู่
แม่นเห็นแล้ว
502นั่นบ่
เรียกบนได้เลยพอความเลยหา 02
เลขบนเพิ่นว่าปู่เลขบน502ว่าซั่น
เป็นซื้อได้ก็ ซื้อได้บ่ซื้อ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ได้ยินว่าปู่สิเทกระเบื้องโอเทนบ่ปู่ก็
เท
สิเทปูนบ่
ปูน
เทปูนที่ก้อนจิตเนาะไปหาขุดปูเนาะ
25คิวมันก็ออกมือนี้เด้
อ๋อ 25คิว
สอง ออกเรียกหาน้อยอีกเลย
ออกข้างน้อย25 ปูคือว่าสมุนเสาเนี่ย
25อีกเลย โอ้ นี่ว่าอย่างนั้น
ว่าสิ ว่าได้ไปนำมันนั่นไหมเรียกกันเลย
ว่าไหนก็ไปออกนั่นแหละ
ทุนตัวอ่านสองหาออกเส้นบ่
นี่กันเพื่อได้จำได้คอยบอกที่สามมันก็ออกเป็นนี่แหละที่แต้มเดียวลงมา
บ้านนี้ปูมือนี่ถ้าคนงานมาจากคนนี่นับไว้เด้อมันจะบ่เป็นตัวเลขซะวะ
มันสิ
เฮ็ดงานจากคน
บ่แล้วเบิ่งมันสิจักตารางเมตรแล้ว
ถึงตารางเมตรบ่ เล่ามันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนั้น เอา มื้อนี้
แล้ว07ฟังให้เอาเนาะ
บ่กันเอาเนาะ
ตั้งแต่ 06มันก็เคยเป็นซั่นเนาะ
มื้อนี้บ่ซื้อออกอีก ออกอีกอีหลีมื้อนี้ มันมื้อนี้บ่ซื้อเอามื้อปล่อยแล้ว ปล่อยไปก่อนแล้ว ให้มันเป็นจักมื้อหนึงก่อน
502อันว่าเนี่ยอาจจะออกข้างนอกอีกก็ได้เรื่อง502
502จังซี่
อาจจะออกข้างนอกอีกมันย้ำกันมันมาสองมือสามมือ
โอ้มื้อนี้ ไปออกข้างน้อยเนาะ
ออกข้างนอกอีกมันออก
02มื้อหน้าต่อไปจะบ่ออกลายบ่ บ่คงบ่ออกลายบ่
มันสำคัญอยู่02เลขมัน สำคัญที่สุดเลย
สำคัญเล่นบ่
สำคัญกว่าตัวไม้ตัวเขา
เป็นตัวมั่นใจได้บ่ปู่
เอ้ย
02เป็นตัวมั่นใจได้บ่ว่าเลขไงวะมันสลีไทยแลนด์
วันที่ตั้งเลย
เนาะอ๋อ
<laughs> ปูฟันธงแล้วได้ล่ะ
พี่น้องก็มาฟังมาเด้อว่าปู่มั่นใจว่าปังว่าซั่นว่า
ปูว่าฟันธงค่ะ <laughs>
คือสิแม่นอยู่ดอก คันบ่ปังก็แปะโอ้ย แปะเสียหลัก
เขาเรื่องว่ามันออกแค่นะ แต่คนว่าคนออกแค่มันออกแค่ดีเด้เห็นบ่
ซึ่งปู่ที่ให้936มานี่ปู่คิดว่าบ่มาแล้วแม่นบ่ปู่หรือจังใด
ไปมาอยู่แต่ว่ามันอาจจะเป็น
บ่ย้ำบ่เน้นบ่ปู
บ่ย้ำ
บ่ยำเฮาก็เอาไว้เหมือนกันมันท่วมกับอายุข่อยพอดี
ค่ะ
มันก็สองตัวนี่นะ
มันเป็นเลขอายุเรา63 36
ค่ะ อ๋อ
เออ
เลย
ค่ะอ๋อ
พศเกิดพร้อมเด้นี่
ค่ะ
มันสิเคยออกทุกปีมันเคยออกทุกปียามนี้ละ
พอเกิดเราก็เป็น 502บ่ปู
ค่ะ
แม่น มันเคยออกทุกปี
อืม
ปีใดออกปีนั้นเด้มันยามนี้มา มันเป็นจัง มันเคยออกทุกปี เอาไปเสี่ยงเบิ้งให้ญาติโยมไปเสี่ยงเบิ้ง
ค่ะ
คันฝันดีก็ซื้อหลาย
ค่ะ
ฝันบ่ดีก็ถอยตัวเนาะ
ครับเอาสนปูเนาะ
แนวทางเนาะ
ค่ะ
รอเวลาอีก3 มื้อ3 วินาทีเนาะคือว่า3 มื้อ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นมื้อใดมันสิปังบ่มันสิบ่ปังมันสิแปะก็พี่น้องมาฟังเหมือนกันเนาะครับพี่น้องเนาะปูเนาะ
ที่
เอาปูพยายามแล้วเน้นแล้ว3 มื้อเพิ่นก็จะพยายามแล้วให้คำตอบมื้อนั้นเพิ่นว่า
มื้อเช้ารอฟังเบิ่งปู่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ปู่
ฟังของบอกปูอีกทีนึงมื้อเช้าว่ามันสิโป่งมันสิแปะ คันโป่งกับพี่น้องก็ได้เตรียมตัวเตรียมจัดตัวนั้นบ่ <laughs> มีพวกแต่เลยดำแล้วไปจำปูเอง
ไม่ คั
แล้วสิเวลาใครเขาไม่เอามาจากแล้ว
นคือเก่าว่ามันสิแม่นแหล้วเนาะคือเก่าวันปังเลยแหล้วเนาะ
<laughs> ไม่ขึ้นไป
มันก็เห็นดูปัน มาดูปัน
ครับ
ตัวอื่นบ่มาดูเด้
ครับ ครับเอาแล้วกันเนาะปูเนาะอันนี้
ตัวอื่นบ่มาดู
ครับแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกปู่เพิ่นซึ่งเพิ่นเข้าสมาธิตอนช่วง6
เป็น
โมงฮอดทุ่ม กลัว2 ทุ่มนะคะมื้อนี้สดๆค่ะพี่น้อง ปู่เพิ่นได้ย่างออกมาบอกแอดมินแหม่มพาโชคแหม่มพารวยว่า ปู่ นิมิตเห็นดูที่สุดว่าซั่นค่ะพี่น้องสำหรับเลข02ปู่เพิ่นฟันธงงวดนี้บน02เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งหลักร้อยปู่ว่าน่าจะมาหาค่ะ ซึ่งปู่ให้มาหา02ตรงกับพ.ศ.เกิดของปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ63นั่นเป็นอายุของปู่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขบน2ตัวปู่ฟันไปที่02ฟันธงเลยว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขล่าง76ปู่ฝันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกปู่เพิ่นมั่นใจฟันธงไปที่02ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งปู่เพิ่นว่ามั่นใจจังได้ก็มาว่าซั่นค่ะพี่น้องเลข02ให้พ่อแม่พี่น้องเก็บไปพิจารณา หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนที่สิอันค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งปู่เพิ่นมาบอกแอดมิน หลังประมาณสัก 2-3 ทุ่มนี่แหละค่ะของมือนี้ค่ะซึ่งแอดได้มานอนอยู่ที่วัดปู่กระเบื้องแตกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดกะสิขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะตามต่อมื้ออื่นเช้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะลงคลิปให้ฟังต่ออีกว่าคืนนี้ปู่สินิมิตได้ตัวใด สำหรับ หวยฮานอยหวยลาวก็ดี หรือว่าหวยใหญ่ปู่สินิมิตเปลี่ยนบ่หรือจังใดกะ กดกระดิ่งไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนจากทางช่องเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ